ครับ ประวัติและความเป็นมา หลุมดำหมายถึงเทหวัตถุในเอกภพที่มีแรงโน้มถ่วงสูงมาก ไม่มีอะไรออกจากบริเวณนี้ได้ แม้แต่แสง เราจึงมองไม่เห็นใจกลางของหลุมดำ หลุมดำจะมีพื้นที่หนึ่งที่เป็นขอบเขตของตัวเองที่เรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์ ที่ตำแหน่งรัศมีชาลชวิตซ์ ถ้าหากวัตถุใดเข้าไปในขอบฟ้าเหตุการณ์ วัตถุนั้นจะต้องเร่งความเร็วให้มากกว่าความเร็วแสงจึงจะหลุดออกจากขอบฟ้าเหตุการณ์ได้ แต่เป็นไปไม่ได้ที่วัตถุใดจะมีความเร็วมากกว่าแสง วัตถุนั้นจึงไม่สามารถออกจากหลุมดำได้ ที่มาของชื่อ การที่เราใช้คำว่าหลุมดำเพื่ออธิบายปรากฏการณ์นี้เริ่มขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ 1960 โดยไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัด โดยทั่วไปจะให้การยกย่องแก่นักฟิสิกส์ ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์แล้ว เมื่อเพิ่มมวลให้กับดาวที่กำลังจะหมดอายุขัย จะทำให้เกิดการยุบตัวลงอย่างรวดเร็ว และทำให้เกิดสนามแรงโน้มถ่วงรุนแรงที่ดาวกระทำต่อตัวเอง แล้วดาวดวงนั้นก็กลายเป็นหลุมดำในเอกภพ ทฤษฎีโนแฮร์ได้สร้างสมมติฐานบางอย่างเกี่ยวกับธรรมชาติของเอกภพและสสารที่อยู่ในเอกภพ จะนำไปสู่บทสรุปที่ต่างไป ตัวอย่างเช่น ถ้าธรรมชาติยอมให้มีแม่เหล็กขั้วเดียว ซึ่งเป็นไปได้ในทางทฤษฎีแต่ไม่เคยถูกสังเกตพบ ก็น่าจะเป็นไปได้ที่หลุมดำจะมีประจุแม่เหล็ก แต่ถ้าเอกภพมีมากกว่าสี่มิติ หรือมีโครงสร้างทรงกลมแบบแอนไทเดอร์ซินเตอร์สเปซ หลุมดำแบบง่ายที่สุดที่เป็นไปได้ คือแบบที่มีเพียงมวลแต่ไม่มีประจุและโมเมนตัมเชิงมุม หลุมดำประเภทนี้เรียกว่าหลุมดำชาลชวิตซ์ แต่ชื่อนักฟิสิกส์ผู้ค้นพบคำตอบดังกล่าวในปี ค.ศ. 1915 คือ คาร์ล ชาลสวิตซ์ หลุมดำชนิดนี้เป็นผลลัพธ์แท้จริงสำหรับสมการไอน์สไตน์อย่างแรกที่มีการค้นพบ รวมถึงสอดคล้องกับทฤษฎีของเบอร์คอฟที่อธิบายถึงสุญญากาศเพียงชนิดเดียวที่เป็นสมมติฐานทรงกลมในโลกแห่งความจริงของฟิสิกส์ นี่ความหมายว่าการสังเกตการณ์ สนามแรงโน้มถ่วงของหลุมดำกับของวัตถุทรงกลมอื่นที่มีมวลพอๆ กัน หลุมดำจะดูดทุกอย่างรอบตัวมันเข้าไปในนั้น และจะไม่สามารถกลับมาอีกได้เลย
ที่ยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา